นี่ค่ะ หอยที่ได้วันนี้ค่ะ หอยขมทะเลเดนมาร์กค่ะ กุหลาบป่าเริ่มออกลูกแล้วค่ะ น้ำใสมากค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นพาทุกคนมาชมบรรยากาศยามเย็นริมทะเลนะคะ ทะเลณที่แห่งนี้ก็จะเป็นหินนะคะ ถ้าเด็กน้อยต้องเด็กน้อยที่ชอบเล่นหาดทรายนะคะ ก็ตรงนี้ก็ไม่มีค่ะ เป็นหินค่ะ แต่ว่าเนี่ยข้อดีของของการที่แบบว่าทะเลมีหินนะคะ ก็อาหารจะจะเยอะแยะมากมายค่ะ วันนี้คลื่นสงบค่ะ ไม่คลื่นแรงเหมือนวันที่ผ่านๆมานะคะ ผักไม่มีให้เก็บแล้วนะคะ คะน้าทะเลก็ดอกก็เริ่มร่วง เริ่มร่วงแล้วค่ะ ต้นถั่วทะเลช่วงนี้ตรงนี้ก็ต้นเหลืองแล้วค่ะ ไม่มีดอกให้เก็บแล้วค่ะ แต่นู่นค่ะ นั่นโขดหินตรงนั้น โอ้ย ชี้ไม่ถูกเนี่ย มันมีหอยค่ะป้าอ้นว่าจะสักพักจะลงไปเก็บหอยค่ะ ดอกไม้สวยๆค่ะ ดอกกุหลาบป่า ยังไม่หมดนะคะ กุหลาบป่าเริ่มออกลูกแล้วค่ะ แต่ดอกมันยังไม่หมดค่ะ แอบดูลุงนั่งชิวนู่น แกนั่งอยู่นู่น นี่ค่ะ คุณลุงนี่ค่ะ หอยจุ๊บน้ำกำลังลดพอดีค่ะ ได้อีกสองค่ะ น้ำใสมากค่ะ เจออีกสอง นี่ค่ะโอ้ยวันนี้น้ำใสมากค่ะ ว้าว <laughs> ตัวเองเวียนหัวหรือเปล่าคะ นี่ป้าอ้นโชคดีค่ะ วันนี้น้ำใสคลื่นไม่คลื่นไม่แรงได้เก็บภาพตอนเก็บหอยมาให้ทุกคนได้ชมนะคะ หอยนี้จะคล้ายหอยจูบหอยขมบ้านเราเลยค่ะ อาจจะผอมกว่านิดนึงหรือเปล่าไม่ทราบนะคะ นี่ค่ะ รสชาติอันเดียวกันเลยค่ะ แทนกันได้ค่ะ เดี๋ยวให้ดูคุณลุงนั่งรอชิวๆ รอภรรเมีย นู่นค่ะคุณลุง <laughs> เก็บหอยเก็บไปเก็บมาแงหน้ามาอีกที ลุงหนีไปว่ายน้ำจำ <laughs> ไม่รอป้าอ้นเลยนะลุง นี่ค่ะ หอยที่ได้วันนี้ค่ะ หอยขมทะเลเดนมาร์กค่ะ ตัวก็ใหญ่อยู่นะคะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะผอมหรือเปล่า เดี๋ยวป้าอ้นจะเอาแช่น้ำเกลือไว้คืนหนึ่งนะคะ ป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ที่แวะเวียนมาเยี่ยมชมป้าอ้นค่ะ วันนี้ป้าอ้นขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ